กระเทียมสับค่ะ ปรุงรส นี่ค่ะ คลุก เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ ให้แผ่นแป้ง หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วย น้ำส้มสายชู ปิดไฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน พบกับช่องครูวรรณ-Kanogwan นะคะ วันนี้ครูวรรณก็จะมาทำอาหารอีกแล้วค่ะเผอิญ วันอยากกิน ผัดซีอิ๊วนะคะ แต่ว่าไม่มีเส้นค่ะ มีแต่ นี่ค่ะ แผ่นแป้งเวียดนามค่ะ ก็เลยจะมาผัดซีอิ๊วด้วยแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ ไปดูวัตถุดิบเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบก็ประกอบด้วยแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ อันนี้เป็นคะน้าค่ะ ที่หั่นเรียบร้อยแล้ว กระเทียมสับค่ะ ไข่ไก่นะคะ ใช้2ฟองค่ะ แล้วก็หมูค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ อุปกรณ์ในการผัดก็ นี่ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนี่ค่ะ แช่น้ำก่อนนะคะ หลังจากหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักค่ะ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วย น้ำมันหอยหรือว่า ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งมันไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวแช่แต่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยผัดนะคะ แช่ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนจะแช่แป้งนะคะ แผ่นแป้งเนี่ยก่อนจะแช่น้ำเราก็มา เตรียมเครื่องปรุงรสกันค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราจะจุ่มแป้งลงไปในน้ำนะคะ น้ำนี้เราใส่น้ำมันด้วยนะคะ น้ำมันพืชค่ะ จุ่มลงไป สัก5 วิค่ะ และนำขึ้น มาพักไว้ค่ะ เราจะฉีกแผ่นแป้งเป็นชิ้น เล็กๆนะคะ พอดีคำค่ะ แล้วก็นำไปแช่ใน เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ฉีกกันเลยฉีกเลย แช่ลงไปค่ะ คลุกเคล้า จะทำแบบนี้5 แผ่นค่ะ แผ่นแป้ง5 แผ่นนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว เราก็จะหักแผ่นแป้งเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นๆขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปจุ่มน้ำค่ะให้นิ่ม แล้วเราก็จะมาแช่ใน เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อเครื่องปรุงรสจะได้ซึมเข้า เส้นนะคะ เราก็ได้แผ่นแป้งคลุก เครื่องปรุงรสเราแล้วนะคะ ให้แผ่นแป้งดูดซึม เครื่องปรุงรสลงไปค่ะ จะได้เข้าเนื้อนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือ ทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาผัดไข่ค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ2 ฟอง เสร็จแล้ว ตีไข่แตก คนนะคะ คนให้ไข่สุกเลยค่ะ เมื่อไข่สุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ เจียวให้กระเทียมหอมเลยนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนค่ะ ผัดให้ก้านคะน้าสุกก่อนนะคะ เมื่อก้านคะน้าสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เส้นนะคะ ที่เรา หมักเครื่องปรุงไว้นะคะ ใส่ลงไปตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ที่ผัดเตรียมไว้แล้วก็ใบคะน้าค่ะ แต่ว่าลืมถ่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วย น้ำส้มสายชูค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วตามด้วยพริกป่นค่ะ ตามชอบค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยผัดเขาเลย ก็เป็นอันเรียบร้อย ปิดไฟได้เลยค่ะ เตรียมตักใส่จานกันเลยค่ะ จานเบ้อเร่อเลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วด้วยแผ่นแป้งเวียดนาม หน้าตาน่าทานมากเลย ชิมรสชาติดูค่ะ คะน้าน้อยไปหน่อย ใส่ไข่2ฟองเยอะมาก ทำไมมองไข่เยอะจัง นี่ค่ะ อร่อย กินเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปทดลองทำดูนะคะครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอการทำ ผัดซีอิ๊วด้วยแผ่นแป้งเวียดนามไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ